ว่า เฮียนขายของขายเครื่องเป็นแล้วเนาะเขามีคนจ้างให้ไปเป็นลูกจ้างเพิ่นขายเครื่องขายของน้ำห้านเพิ่นนี่ก็ สิไปอยู่บ่
เต้นมือนะ ม่วนบ่
ม่วนอยู่
ม่วน
ม่วนเนาะ
จักกร ไป
ชอบชอบก่อนเนาะ
โอ้
โอ้
รัวรัวเลยนะ
เรือเลยเนาะนะเนาะ
มาเฮาสิเบิ่งกันเบิ่งคลิปเฮาเบิ่งมีแต่เพลงเพิ่นเบิ่งอีใดเด้ที่ไปเขียนอะเนาะ
20,000 ก็ใบซองเอาตัวใด
ของเจ้า
โดยกับสำบายดีสวัสดีเด้อแฟนพี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาเนาะแฟนพี่น้องเอ้ย โดยพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางลงมาเฮือนน้องมะนาวเพิ่นเนาะทุกคนเลย โดยบ่ฮู้ว่าเดินทางลงมาในมื้อนี้บ่ฮู้ว่าน้องประเทศหยังแน่ว่าซั่นเนาะไปทางใดแน่เนาะมื้อนี้เนาะหรือว่าไปให้ไปนาคือเก่าบ่หรือว่าจังใดเนาะทุกคนเลย โดยสาวไลก็ลงมา โอ้มาลมมาดิ่มน้องเพิ่นคือเก่าเนาะทุกคนเลยโดยถ้าเฮาบ่ได้มาลามมื้อกะย่านเพิ่นเงียบเพิ่นเหงาเนาะหรือว่าเฮากะคิดฮอดคิดถึงเพิ่นนั่นแหละทุกคนเลย โดยจังใดกะสิพาไปโอ้ไปล้มหรือว่าไปคุยกับน้องมะนาวเพิ่นก่อนเนาะโดยป่ะเข้าไปติดตามรับชมเลยทุกคนเลยสำบายดีน้องละ
โดย สบายดี
โดยคือผู้เจ้าผู้งามมื้อนี้แต่งหน้าบ่มื้อนี้นะ
แตง
แต่งว่าโอ้ยจังพ่อจังงามกว่าเก่านั่นแหละซะ
งามหน้าเลยอิบ
<laughs> ว้ายย่องว่างามว่าจะมาหน้าแดดนี่เนาะโอ้ยเว้าไปโลเลเจ้ากะงามก็บ่งามเด้ ขี้ลายก็ว่าขี้ลายแหละเนาะ ไปทางใดแน่มื้อนี้
ไปหน้า
ไปนาบ่ล่ะ
คือเก่าคือเลิฟบ่
อ๋อ
ไปหน้า
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
ไปเช้า
หากะมาบ่นี่ หากะมาฮอดเฮือนนี้
มาหอดเฮือน
โอ้เป็นคนลุได้เหรอมื้อนี้เนาะ
อืม
ไปยังได้ฮดพักบ่ลงล่ะ
หมดพัก
ฮดแล้วก็มาอ๋อโดย
พักกำลังแตกงอกอันนานตัวอันหาเปลือกปกนะ
อ๋อแตกแล้วเนาะ
ผักหอมบ่
ออกไว้ได้คำเสนะ
เฮาเซเนาะ
อืม
โดย เป็นไดคือเสียงพันปะโปะเปะเพิ่นเฮ็ดหยังเทิงเฮือนน่ะ
จูไพ่หนึ่งเขานะ
จือไผหนึ่งข่าวบ่อ๋อเจ้าบ่ได้หนึ่งบ่ซะ
เอ้า เจ้าไทยเนาะ
โอ้สิหนึ่งข่าวว่าป้าสักคืนหนึ่งข่าวปะ ปะทุกคนเลย
อืม
ฮะ เด้แม่ว่านั่งลงสหารน้องเตอหนึ่งอยู่บ่
มันหนึ่งอยู่ อืม
โอ้น้องเตอหนึ่ง
เพิ่นก็นึ่งเป็นบ่
เป็นนะมันแต่มันได้หนึ่งนะ
นี่ก็ยากได้ซะ
เออ
มีแต่น้องเตอได้หนึ่งนะ
อืม
โอ้
เจ้าได้ซะ
ไม่นึง
อันนั้นแหละเจ้าก็
ว่างก็นึ่งเนาะ
อืม
หักแพงคนได้เห็นบ่
บัตรมันบัตรหนึ่งกับหนึ่ง
เออ
เปลี่ยนกันหนึ่งแล้วเนาะ
ถือก็เปลี่ยนอยู่
เพราะว่าใหญ่เบิดโชงเลยเด้
โดย ไม่ได้ยังจะกินข้าวตอนแรกนะ
บ่มี
บ่มี เอาไปหน้าบ่ได้หาได้กินบ่ล่ะ
ไปกินเนี่ย หาบ่ได้น้ำใหม่กับบ่มีก็แห้งก็แห้ง
บ่มีบ่
อืม
ก็ว่าแล้วฝนตกแล้วเด็กหน่อยหาหน่อไม้ก็บ่มีได้เนาะ
อดเอาใกล้สิฮอดยามหน้าเลยเด้
อืม
จะน้อยก็กินบ่บาดบ่ไหวพุ่นละ
<laughs> ใช่ค่ะคือหาว่าเราบ่ได้ไปหาว่ามันคิดจันนะ
อืมบ่มีตังค์
บ่มีตังค์
ไปวักเอาแล้วเนาะวักแล้วก็มา
เอ้ยนะทุกคนเลยน้องเพิ่นอยากไปจิ้มจันอยู่บ่มีตังค์ว่าซั่น
ขัว เริ่มค่ำแล้วอยากนอนเลย
อืม
เฮ็ดบ่เป็นบ่หึเฮ็ดตัง
อืม บ่เป็นเฮาเฮ็ดเองอะ
เออ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่
อืม
อ๋อคำซื้อเอานั้นได้อยู่เนาะ บ่มีนี่มีคนขายบ่นำบ้านเฮานี่บ่มีบ่ล่ะ
ก็บ่เห็นผู้ขาย
บ่เห็นว่าแต่เก่าเห็นเพิ่นเลาะเนาะ
อืมแต่เก่าเลาะขายแต่นั่นก็หลายเนาะ
อ๋อแม่นๆ อันนี้บ่มีเนาะ
อืม
บ่ได้ไปตลาดนัดบ่เช้านี่
ไป
ไปบ่คือบ่เห็น
บ่เห็นไปอยู่
ไปกับไผนะ
ไปกับแม่
ไปกับแม่บ่โอ้ได้ยังมากินซะตอนเช้า
ได้ก้อยหูควาย
อ๋อก้อยหูควาย
แซ่บเลย
โดยซื้อเพิ่นเฮ็ดแล้วได้บ่
อืม
อ๋อซื้อตัวเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วถงเท่าไหร่ละ
ถูก10,000
ถง10,000ได้แต่อย่างเดียวนะ
ได้เป็นกระปุ้นเป็นนั่นน่ะเป็นแนวกิน้เนี่ย
โอ
เจ้าหันบ่ลงไปเองเลย
ลงไปเองไปปลูกให้ไปน้ำเช้านี่
แม่เด้
อ๋อไปกับแม่
เออไปกับแม่
อืม
อืม
ไปแต่เช้าอีดีน้องละ
แต่เช้า
โอ้ไปแต่เช้าเลยพ่อจังบ่เห็นใส่เนาะ
แต่เช้ามาแต่เช้าบ่
เอื้อยรถซวยแล้วบ่
อืม
เอื้อยรถซวยแล้วไปกะ
อืม
<laughs>
นั่งไหลก็เจ็บอันนี้
เป็นนี่ใด
มันเจ็บ
นางลายเจ็บกลางลังบ่
มันคัดมันคัดนี่นะ
ต้องนอนพักผ่อนแล้วเนาะ
อ๋อ หรือว่าเป็นน้ำเส้นบ่บ่ได้ออกกำลังกายเลยเส้นทับกันมาจ้ะ
อืม เจ็บเลย
<laughs> บ่ต้องออกกำลังกายแล้วตอนเช้าวิ่งแล่นเด้อ
บืดมาบ่บุญน่ะ
ฮะ
บืดมาบุญบ่
มาแน่เนาะบุญ
มื้ออื่นนะโอ้มาได้อเห็นบ่
อืม
มาดิ่นบุญได้ว่าบุญใกล้เฮือนน้องมะนาวซับ
อืม
ยังอยากมาดิ่นมาเบิ่งแล้วว่าบรรยากาศใกล้เฮือนน้องมะนาวบุญมันสิเป็นแบบใด
เอาเครื่องมาขายบ่
จังว่าพังมึงก่อนน้องหลาย
มีอยู่บ่คนชื่อเนาะ
เจ้า
พังเบิ่งก่อน
<laughs> น้องมะนาวได้ซื้อซอยเนาะ
จักสิชื่อหยังนั่นมันน่ะ
นะ
มีแต่ของนิดหน่อยดิ
<laughs> ว่าให้ซื้อซอยว่าจะคนซื้อทุกคนเลย
ชื่อโทรศัพท์แต่ใช่บ่
<laughs> นะว่าหยอกทุกคนเนี่ยเนาะถ้ามาเอื้อยมากอะ
กดดิน
มีแต่ให้ขายเครื่องซอยแน่เนาะ
อืม
ลูกค้าหลายคนหลายบ่ เห็นบ่
อืม
ขายเครื่องยังแน่เป็นเจ้าสมมติว่า
มันจะบอกราคาได้สิเป็นมันจะบอกว่าจักได้ราคาเท่าไหร่
เนาะ โอ้ราคาเท่าไรเท่าไรเนาะเออสั่นเลยบ่
อืม
ก็ว่า เฮียนขายของขายเครื่องเป็นแล้วเนาะเขามีคนจ้างให้ไปเป็นลูกจ้างเพิ่นขายเครื่องขายของน้ำห้านเพิ่นนี่ก็ สิไปอยู่บ่
ไป
ไปเนาะ ผู้จักอยู่บ่เงินคำนะซะ
จัก
เวลาทอนกับเจ้าเนาะ
จัก มีใบหยังก็ใบหยังแน่เอา
มันจะมีใบเศษใบ50ใบเช่าเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวมีจักใบอันในหันมีจักใบเอาก้าวอยู่
หลายเติบ
ใบพันมีบ่
มี
ใบ2,000มีบ่
มี
ใบ5,000มีบ่
มี
ใบ10,000มีบ่
มีแล้วเนาะ
โอ้ถือว่าจักเถอะเนาะโอ้เยี่ยมยอดถือว่าไปเป็นลูกจ้างเขาได้สารเนาะ
อืม อืม
เขาเพิ่นต้องการ
แต่ใบ 2,000 3,000นี่บ่มี
ฮะ
ใบ3,000นี่บ่มีเนาะ <laughs> ใบ3,000
<laughs> ว่ามันมีใบ3,000ก็เอาเดือเสื้อได้เนาะ
อืม
เออเขาอยากได้3,000ก็มีแต่เอาใบพันสามใบแล้วประกบเข้ากันเลย
อืม
เป็น3,000เนาะ
<laughs> เออเห็นเป็น3,000วะแม่นบ่
อืม
เออเจ้าก็จักที่สันเนาะนางเนาะ หากแต่ว่า บ่มีคนจ้างให้ไปเฮ็ดบ่หรือว่าใดๆบ่มีบ่
บ่มีไป ว่าเฮาทอนเงินบ่เป็น
อื
อ๋อเอ้าเฮาก็เฮียนฮู้แล้วบ่
ม
เฮียนฮู้กัน
พังเบิ่งพู้นแหละปีหน้าพู้นแหละเนาะ ปีนี้เจ้าก็กำลังอันใครแน่เด้
ให้อันเจ้าเศร้าคักก่อน
แม่น
คำเศร้าคักนั่นข่อยมาขายเครื่องขายหยังนะข่อยสิเอาเจ้าไปขายซอยแล้วสิจ้าง
อืม
ให้เป็นกำลังใจเจ้าพอให้เจ้ามีกำลัง
รายเดือนบ่
บึก
รายวัน
บุพอได้อัน มีกำลังใจเด้
มื้อใดมีบุญมีงานแล้วไปขายจังได้เงินเนาะ
แม่น โดย
เฮาก็บ่จ้างเป็นรายเดือน แต่คือมื้อใดบ่มีงานก็ห่วย
<laughs>
<laughs> น้องมะนาวก็ได้นอน หลายกว่า
บ่ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้ค่อยนอนเดี๋ยวนั้นเนาะ
เออ
มีแต่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังค่ะว่านั่นก็ไปให้ไปหน้าเพิ่นก็หดพัก
อืม
ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้นอน ถ้านอนก็นอนเวลาอันช่วงเพิ่นกินยาหรือเวลาเพิ่นง่วงอะไรเนาะแค่นั้น
อืม
มื้อหนึ่งนอนจักเทื่อลงละ
เจะดิน
เทื่อหนึ่งเนาะเทื่อเวลาเฮากินยาเท่านั้นแม่นบ่ อ๋อ โดย เดี๋ยวมื้อนี้น่ะนอนแล้วแม่นบ่
นอนแล้ว
ตื่นแล้วเนาะโอเคซะ <laughs> จังพ่อจังว่าหน้าชื่นตาบานเนี่ยซะ
ม่วนบ่เต้นเต้นมื้อน่ะม่วนบ่
ม่วนอยู่
ม่วน
ม่วนเนาะ
จักก่อน ไป
ชอบชอบก่อนเนาะ
โอ้
โอ้
รัวรัวเลยนะ
อืม
เรือเลยเนาะมะนาวเนาะ
มาเฮาสิเบิ่งกันเบิ่งคลิปเฮาเบิ่งมีแต่เพลงเพิ่นเบิ่งอีใดเด้ที่เป็นเขียนอะเนาะ
โอ้เพราะว่า
พิมพ์มาติ
เราต้องมีเมาส์เนาะสะบัวเพราะว่ามัน
แม่น
อืม
บ่ค่อยเล่นขึ้นเด้
เข้าไปช่องแล้วก็ เฮาก็เขียนเมมเอา เอิ้นชื่อแล้วก็ชื่อผู้นั้นผู้นี้ก็เด้งขึ้นมา
บ่ได้เคยเบิ่งตัวเองจักเทื่อบ่
อืม
เบิ่งบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น เอ้าบัดนี้เนาะมีโทรศัพท์เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้
น้องเจ้าได้ซะน้องตือเจ้าได้ซะ
แจ้ไปให้มันเขียนเอาเบิ่ง
เออ
อ๋อ
เด้งขึ้นมาเลยเลย
โดยบ่เป็นหยังน้องได้เฮาก็มีโทรศัพท์ใหม่เนาะก็เฮียนฮู้ไปแบบเดียวกับเฮาเฮียนหนังสือนี่แหละ
อืม
ก็ค่อยเป็นค่อยๆไป
แม่นมาตัวเฮียนตัวหนังสือตะกี้ตัวลงตะกี้ตัวเป็นรถบ่ซะ
อืม
ต้องเฮียนก่อนแม่นบ่เออนั่นแหละมันก็แบบเดียวกันแหละว่า มันต้องเฮียนก่อนเนาะ มื้อนี้น่ะบ่มีแนวกินกับข้าวแม่นบ่มื้อนี้น่ะ
อืมบ่มี
แล้วกะว่าสิได้หยังมากินบัดนี้สมมุติว่า
แต่ว่าสิไปหาซื้ออันกะเหลาดีว่ากินจ้ะ
ไปซื้อเกาเหลา
เออ
เกาเหลาอันคือเพิ่นเฮ็ดคือเพอนี่บ่
อืม
อ๋อ
ถ้วยเท่าไดบัดนี้
ถ้วยเท่าไรเกาเหลาลูก
เช้าคือกัน
ซาวบ่
เออเช้าแล้วบัดนี้เนาะปรับขึ้นเบิดแหละ
อืม
ปิ้งไก่ปิ้งเท่าไรซะ
ปิ้งหา
เออปิ้งไก่ยังปิ้งหาดีได้บ่ขึ้นปิ้งละ10
โดย
อืม
<laughs>
อืม
เนาะก็ถือว่าสิได้ไปซื้อเกาเหลามากินบ่แลงนี่เนาะ หากแต่มื้ออื่นนี่บ่ฮู้ว่าสิได้กินหยังมื้ออื่นนี่
บ่ฮู้
เอามื้อนี้ก่อน
เอาบ่แดงให้รอดก่อนเนาะ
น้องเตอเจ้าบ่ได้ไปชัดนั่นแมงหยังแมงกะนูนนะบ่ได้ไปชัดบ่
เลย เบิ่งซะ
บ่ได้ไปซั่น
เดี๋ยวเอ้ยสิเอาเงินให้เด้อไปซื้อเกาเหลากินเด้อนางเด้อ
อืม
ใบยังนี่นะเพิ่นเอิ้นใบยังนี่นะ
ไปเช้า
หาใบนี่ได้
ไปเช้า
ใบซาวบ่
อืม
ใหม่ๆเลย
แม่นว่าใบซาวข่อยเบิ่งคือใบ50แท้
ไปเช้า
<laughs> แม่นบ่
อืมไปเช้า
เบิ่งทุกคนเลย ใบจังสานี่นะ
ไปสอง
ใบซอง เอาใบซาวพันกับใบซองเอาตัวใด
เอาไปเช้าแล้วอืม
เอาใบซาว
อืม
<laughs> โอ้จักเนาะเจ้ากันเนาะ
อืม
ค่ะสมมติว่าเพิ่นให้ทอนนี่สมมติเขาซื้อ15,000ในเดือนหันทอนเท่าไรใบซาว
ยังเหลืออันที่15บ่ ตอนหายังหา
เด้คือฮู้จักอยู่ซะ
จักอยู่
เอาสะเอาเมียนไปซื้อกับเราเด้อนางเด้อ
ใจเด้อ
โดยเนาะ
ดีๆแฮง
แม่เพิ่นสิให้
ว่าให้เนาะ
ไม่เนาะ
ทางน้องเพิ่นให้
ไม่
บ่หลายแหละ จัก10,000
โอ้ก็บ่เป็นหยังน้องหลานน้องหลานเนาะ
ใจเด้อ
ก็ถือว่า
โดย
ตื่มกัน
ได้
ตื่มกันเนาะ
ใบซ้ำก็ได้เพอใบ 10,000ก็ได้น้ำปั้นเนาะ
อืม อืม
ก็ถือว่าได้กินเย็นๆมื้อนี้
อืม
กับซื้อกะเหลามาสู่แม่กินเด้อบ่แดงเด้อนางเด้อ
กินกับข้าวไม่ได้กิน
บ่มีแนวกินเนาะ
ถ้าว่ายันกินบ่แล้วก็ซื้อปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่
โดย
ปิ้งไก่ยังกระเต็ก
บ่ได้ชดน้ำเนาะ
บ่กินมันบ่ได้
กินมันบ่ได้
แนวมันแบบ
เพราะว่าน้องมะนาวนี่เพิ่นสิให้งดของมัน อย่างเช่นพวกน้ำมันพืชบ่หรือว่ามันไก่เนาะนางเนาะแล้วก็พวกในถั่วดอกถั่วดิน
หยุด
เพิ่นบ่อยากให้กินมันให้หยุด
อันหยังในหมากหยังเพิ่นกินชุดก่อนนะ
แบบนี้
ในตะเวนเนาะนางเนาะ
หยุดบ่
บ่ได้กินดิ
อันตะกี้น่ะเจ้ามากินแม่นบ่เวลาเจ้ากินน่ะเป็นจั่งใด
หยุดก่อน กินเป็น 10ถุงเพิ่นว่า
กินแล้วมันปวดหัว
ปวดหัวแม่นบ่เพราะว่าความมัน
ปวดหัว
มันหักอยากเด้
บ่ได้ก็อดอยากบ่ได้
อืม
คำได้กินน่ะมีแห้งแม่นบ่ก็แม่นความเจ้าอยู่
อืม
<laughs> กินน่ะมีแห้งทุกคนเลย
อืม
ข้อยก็กินอยู่หางบ่ได้กินหลายคือเพิ่นเนาะเพิ่นว่ากินนั่งกินเป็น10ถุงเพิ่นว่า
โดยเลย ตอนนี้น่ะถือว่างดแล้วเนาะนางเนาะถือว่าบ่ได้กินของมันมินเนาะ
ตอนมาหาเพิ่น
คำว่ากินของมันเนี่ยมันเป็นได้แบบรู้สึกว่าปวดหัวปวดหยังเมื่อยลงรถบ่
อืม
ตอนนี้ได้สะ
บ่ได้กินก็อยู่ธรรมดา
ถือว่าโอเคเนาะล่ะเนาะ
อืม
ถือว่าเมื่อยก็บ่ได้เมื่อยปานใดแม่นบ่
อืม
ก็ถือว่าโอเค
ถ้าว่าเมื่อยปวดหัวก็คือว่านี่แหละช่วงแดดๆนี่แหละเนาะ
โด
แดดร้อนเด้
ยเป็นจังไดมื้อนี้อากาศร้อนแห้งแม่นบ่
ฮ้อน
ร้อนแห้ง
ไปหน้าก็ฮ้อน
ไปหน้าก็ร้อนแม่นบ่ แต่เก่าไปหน้าเจ้าคือลมเย็นแท้น้องล่ะ
เย็นแต่เก่า
อ๋อแต่เก่าเย็นเนาะมื้อนี้ร้อนแห้งแม่นบ่
มื้อนี้มันฮ้อนแฮง
อ๋อหากแต่ว่าไปหน้าก็บ่ได้มีน้ำเย็นกินบ่
ไปเอาได้น้ำกะขึ้นเบิ่งกับข้าวเลย
น้ำใช่นาง
น้ำกิน
น้ำกินเบิ่งอยู่ไสน้องล่ะ
ผูกไปเอาอยู่เพื่อนจะโชว์
เอาอยู่เพิ่นซอๆเพิ่นอ๋อซื้อเป็นตุกเพิ่นบ่
ตุก8,000
โอ้ หากแต่ว่าไปให้ไปหน้านี่ก็ให้น้ำซื้อแน่ไปกินบ่
บ่น้ำก๊อกอันนั้น
เอาไปหยุ่มกับน้ำก๊อกอยู่หน้าแน่ติ
อืม
โอ้มีอยู่บ่น้ำโขกน้ำแข็งบ่ได้ซื้อไปกินบ่
บ่ซื้อไปกินน้ำนั่นหนุ่มมากินแล้ว
โอ้หยุ่มมาแล้วกินเลย
เย็นอยู่แล้ว
โอ้บ่ได้ก็หยุ่มมาใหม่นะเย็น กินก็เย็นแม่นบ่
มันบ่ได้มีเน่ามีหยังเด้จังหน้าหัน มันบ่ได้มีแบบน้ำคำน้ำหยัง
อ๋อ โดย
กินมันก็คือน้ำฉางเฮานี่แหละ
เราก็ถือว่าแซ่บอยู่เนาะ
อืม
<laughs> โดยเนาะน้องหลานเนาะ หากคำว่า ไปหน้ากับคำว่ามีกระติกน้อยมีบ่กระติกน้อยซื้อน้ำแข็งไปใส่พอได้กินน้ำเย็นมีบ่
มี อืม
ซื้อไปเด้อบัดหน้าเด้อ บัดหน้าจะย่างไปเจ้าก็ซื้อถุงนึงใส่กระติกไปพอได้กินน้ำเย็นเด้อนางเด้อ เพราะว่าบรรยากาศมันร้อนได้นี่ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะเฮาอยู่ใส่มันก็ร้อนแม่นบ่น้องล่ะ เนาะ <laughs> เป็นได้ตรงไหนก็มีแต่ เมื่อยก็อดแหละเนาะอดทนเอาเพราะว่าเฮาก็
อืม
เฮ็ดจังไดเลย คำเฮาบ่สู้มันก็บ่มีผู้พาเฮ็ดเนาะนางเนาะ
อืม
แม่นแม่นยังเบิ่งยังอะคักแท้
สิเบิ่งหยัง
ฮะ
สิเบิ่งหยังเบิ่งกกมะเขือนะกกมะเขือลกใช่ไหม
มี ยังให้เบิ่งนะ ฮะ มีเบิ่งก้มมะเขือ
อืม
โอ้มะเขือคนนะ
อืมลกใช่
เบิ่งให้ยังนะคิดหาแนวอยาก
ตำบักหุ่ง
<laughs> คิดหาแนวกินนะเนาะเบิ่งเลยเนาะโอ้ยเนาะทุกคนเลย
อืม
ไปหน้าก็ไปเบิ่งทุกคนบ่น้องละ
ไปเบิ่งคน
เป็นได้ทั้งน้องสาวยังบ่ได้มายังอยู่เนาะ
ไปสวรรค์พู้น
เพิ่นไปเวียกบ่ โอ้ โอ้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  เพิ่นโทรมาอยู่บ่น้องละ บ่ได้โทรมา
อืม
เป็นได้ทั้งแม่เจ้านะ คือว่า
เพิ่นก็ ยังบ่ไข้ปานใด
เป็นได้ยังว่าบ่ใคร
ยังคัดยังเจ็บอยู่
โอ้ยังเจ็บอยู่แม่นบ่
อืม
แบบแม่เจ็บอยู่บัดนี้ก็ความรู้สึกเจ้านี่เป็นแบบใดเป็นห่วงอยู่บ่หรือว่าอะไร
เป็นห่วงอยู่ของบ่เซาน่ะ
เป็นห่วงอยู่แม่นบ่
อืม
กลางคืนนี่ยังก็นวดให้เพิ่นอยู่บ่
นวดอยู่
นวดอยู่ติ
อืม เรายิ้มเป็นได้เหรอยิ้มตลอดเนาะ
เนาะ เสียงรถไถทุกคนเลย
อืม
รถไถผ่านมาแล้วยิ้มตลอดแม่นบ่ เจ้าก็ยิ้มคือกันเมื่อกี้ยิ้ม
อืม
เป็นจั่งใดคือยิ้มคักแท้เมื่อกี้นี่นะ เห็นเพิ่นยิ้มใช่บ่
บ่ได้ยิ้มได้หวยแล้วได้กิน
<laughs> หัวเดี๋ยวแล้วติ
อืม
เอ้ยเนาะ รถไถเพิ่นคือสิแก่เต็นแก่หยังมาเฮ็ดงานใกล้ๆเฮือนเจ้านี่เนาะ
ช่วงเช้าตู้เอาท่าเนาะ
โดยน่าจะแม่นเนาะโดย
มื้อนั้นเรา ไปลอง ลงใน แทบไม่นานตัวเองเนาะจะลงเลยว่ะ
เป็น ดวงเจ้านะ
อืม
เว้ยเจ้างามขึ้นกว่าเก่าวะ
อืมลงแล้วว่ะ
โอ้แล้วละไว้แล้วบัดนี้
ไงได้ใช่หลานพระเจ้านี่นะว่ะ
โอ้แล้วว่าเว้ยดวงน้องมะนาวว่ะติ
อืม
เราเห็นเจ้างามขึ้นเจ้าเห็นเจ้างามเจ้าอ้วนขึ้นแล้วเราลงมาจ้ะ
เราลงตะกี้บ่ได้อ้วนนี่เนาะ นี่จอยก็
ตะกี้จะจอยเนาะ จะจอยดำๆติ วันนี้สีขาวอ้วนบ่
แข้งขาวน่ะ
แล้วลดลงบัดนี้ขาวอยู่คนเฮาซ้ำนี่แหละโอเคแหละมันนี่ เนาะ ก็ถือว่า ให้ทั้งน้องมะนาวเพิ่นตอนแรกนี่เนาะการเมียนแต่ ไปซื้อเกาเหลามาสู่แม่กินเด้อล่ะเด้อ ซื้อหยังก็แล้วแต่เพราะว่าบ่มีแนวกินกับข้าวเนาะ หากแต่บ่อื่นนี่ก็
ให้ไปพระเจ้าบ่
ฮะ
ขึ้นไปพระเจ้าบ่
โอ้เดี๋ยวถามแม่ก่อนก็ได้ถามแม่ให้แม่พาไปก็ได้ล่ะบางทีบัด
อืม
ไปบัดเทื่อเจ้าซื้อบ่เป็นหยังชั้นชี้ได้ให้แม่พาไป จักหน่อยแม่สิ ไปนำแม่บ่ไปนำบัดย่านว่าบ่ถูกใจเพิ่น จักหน่อยว่าโอ้ยซื้อมาหยังอันนี้ข้อยบ่อยากก็มีแล้วอะ ต้องถามแม่นำว่าแม่สิกินบ่แบบนี้ โดยเนาะ ไปซะจังใดเอื้อยก็สิได้กลับเนาะซะเนาะ
อืมสบายดีเด้อ
โดยมื้อหน้ามื้อหน้าเอื้อยมาดินน้ำใหม่เด้อ
อืม
โดยสำบายดีน้องละ
สบายดี
โดย โอเคเนาะทุกคนเลยเฮากะ มาดินมาเยี่ยมยามน้องมะนาวเพิ่นเนาะเพิ่นว่าบ่มีแนวอยู่แนวกินเนาะสไลด์ก็เลยได้เอาเงินไปให้น้องเพิ่นไว้ซื้อ เกาเหลาว่าซั่นเนาะพอได้มาซื้อสู่แม่แล้วก็สู่น้องกินเนาะเพราะว่าเพิ่นไปให้ไปหน้าก็คือว่าแหละทุกคนเลยยามนี้เนาะหากินก็ค่อนข้างลำบาก หาหน่อไม้หน่อมันก็บ่ค่อยมีทุกคนเลยเพราะว่ามันแห้งแล้งหลายเนาะ ฝนก็บ่ค่อยตกเนาะโดนๆจะตกทีนึงเนาะทุกคนเลย ไปจังใดก็ ต้องขอบบุญขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวไลแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไลเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี